อนฝูงแล้วก็คนที่รู้จักนะ เขาบอกว่าเส้นทางนั้นก็ ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสวยแต่ก็อันตรายนะ เอา อี ยี่สิบสองร้อยครับ ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะ เราอยู่ที่ อำเภอกระบุรีจังหวัดระนองนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกสี่ นะ ก็ยังอยู่ในช่วงของโควิดนะ แต่เราก็รู้สึกว่าเราจะอยู่ บ้านอยู่ในที่พักนานไปหน่อยละ สองสามอาทิตย์ แทบไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วก็อากาศก็ดีด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาประมาณ สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ฝนตกด้วยนะ ตามธรรมดาของจังหวัดระนองนะ ถ้าไม่ฝนก็แดดอยู่อย่างเงี้ย แต่แดดก็ยังดีกว่าฝนนะครับ ทัศนวิสัยก็ดี แถมไม่ลื่นด้วยเนาะ <laughs> เข้าเรื่องแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราจะไป รถทริปกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผม เคยตั้งใจว่าจะทำตั้งนานแล้วก็คือว่าขับรถไปเปิดแผนที่นะครับ ซึ่งเส้นทางที่เราจะไปวันนี้คือเส้นทางของอำเภอละอุ่นนะครับ ซึ่งมันจะไปทะลุอำเภอสวีของจังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่งก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาจากเพื่อนฝูงแล้วก็คนที่รู้จักนะ เขาบอกว่าเส้นทางนั้นก็ ถือว่าสวยนะครับ แต่ก็อันตรายนะ เพราะนั้นเราก็จะไปแบบ เบาๆชิวๆพอได้ไป ซึมซับบรรยากาศนะครับ แล้วก็ถนนที่เราจะไปเป็นถนนสองเลนสวนนะ ก็คือเป็นถนน เล็กๆนะครับสองเลนสวน ระยะทางรวมๆแล้ว ที่ผมจะวิ่งในวันนี้ก็ประมาณสองร้อยกิโล วิ่งวนนะครับ แล้วก็กลับมาเข้าเมืองชุมพรแล้วก็วนกลับมาเข้ากาบบุรีเหมือนเดิมนะ แต่วิ่งอ้อมเป็นทางเดียวเลย มันถึงจะได้อารมณ์ดี จุดหมายแรกของเรา ที่ผมตั้งไว้ก็คือที่กมสามสิบหรือที่คนในพื้นที่ระนองเขาจะเรียกว่าสามสิบ สามสิบ มันเป็นเขตของอำเภอละอุ่นนะครับ แล้วก็จะมีสะพานข้ามคลองละอุ่น อยู่ตรงนั้นด้วยเนาะ และที่สำคัญมันก็จะมีพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สอง เราอาจจะไปนั่งพักตรงนั้นก่อน แล้วก็ดูเส้นทางอีกทีนึง พาเดินชมสักหน่อยเนาะ เดินชมที่อุทยานแห่งชาติสงครามโลกครั้งที่สองนะ
ในวันที่อากาศดีๆ ท้องฟ้าเปิดโล่ง มีเวลาให้กับตัวเองสัก สี่ห้า ชั่วโมง ออกเดินทางไปยังที่ที่อยากจะไป โดยไม่ต้องหวังอะไรนอกจากคำว่า เราได้ไปมาแล้ว และเราเดินทางอย่างปลอดภัย
อ่าเราก็มาถึง สามสิบแล้วนะ หรือกมสามสิบ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสะพานละอุ่นนะครับ สะพานข้ามคลองละอุ่น เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไป ที่พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์แห่งชาติ นะครับ สงครามโลกครั้งที่สองนะ ของ อำเภอละอุ่นกันนะครับ ทางเข้าเนี่ยสวยมากเลย เป็นทิวโล่งๆ เป็นอันนี้เป็นต้นจากนะ ป่าจาก ซึ่ เปล่า ต้นจากหรือต้นปาล์มไม่รู้ <laughs> ผมก็มั่วไป น่าถึงแล้ว กับบรรยากาศโล่งๆนะครับ แดดๆโล่งๆ จอดไหนดีตรงไหนร่มไม่มีเลย มันก็จะมีฝูงลิงแสมอยู่ด้วยนะ อยู่ตรงนั้น จอดตรงนี้แล้วกัน ที่ร่มๆจอดนะ วันนี้ไม่ได้เตรียมอาหงอาหาร หรืออะไรมาเลี้ยงน้องลิงนะ เราไม่ค่อยอยากจะเลี้ยงมันเท่าไหร่เพราะมันดื้อ เดี๋ยวมันเคยตัว โอเค ไป ไปเดินเล่นกัน แล้วก็ไปนั่งพัก ดูแมปแผนที่ที่เราจะไปนะ โอเค ก็พูดง่ายๆนะครับว่า พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการปิดปรับปรุงอยู่เนาะ ทั้งตัวอาคาร อะไรแล้วก็พื้นที่ต่างๆนะครับ ก็ไม่ได้มีการทำนุบำรุง ก็คงจะรอการปรับปรุงใหม่อีกทีนึงนะ ก็จะสามารถ เดินเข้ามาดูได้นะครับ ก็จะเห็นหัวรถจักร ที่เป็น Made in Japan แท้เลยนะ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองของ ญี่ปุ่นนะครับ ที่ได้ขนย้ายมาเพื่อทำการ ขนของขนอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ทางสงครามนะ แต่เราก็ยังสามารถเข้ามาเที่ยวชมได้อยู่นะครับ แต่แค่ในตัวอาคารนั้น เขาปิดไว้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะนั่งพักสักพัก แล้วก็ดูแผนที่เส้นทางที่เรา จะเข้าไปในตัวอำเภอละอุ่นกันเนาะ โอเคครับผม
Many, many minutes later.
มาดูลิงแสมสักหน่อย เจ๊กเจ๊ก มันกลัวหมานะหมามาไล่กัดมัน <laughs> เอ้กำลังทำความสะอาดตัวให้กันอยู่เลย
Hey.
หืม โอเค <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อนะครับ ไปยังจุดหมายต่อไปก็คือ ตัวอำเภอละอุ่นนะ ใช้คำว่าเข้าเขตละอุ่นแล้วกัน อ่าตามป้ายนี้เลยนะ ไป อีกประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรของเรานะครับก็คือจะเป็นถนน สองเลนสวนยาวๆเลยนะครับเพราะเป็นเส้นทางนี่ เข้าไปลัดเลาะไปตามแนวเขานะครับมันก็จะมี ขึ้นมีลงมีซ้ายมีขวาตลอดเลยนะครับโค้งแล้วก็มีวิวสวยๆด้วยนะ แต่ว่าด้วย เรามาตอนเที่ยงๆนะมันก็อาจจะไม่มีแบบ แสงพระอาทิตย์สวยๆเหมือนตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นอย่างนี้นะแต่ก็ไม่เป็นไร เป็นการมาทดสอบแล้วก็มาเซอร์เวย์ เส้นทางนะครับ ใช้คำว่าเป็นเส้นทางลัดนะครับ ระหว่าง จังหวัดระนองไปยัง จังหวัดชุมพร เขต ละอุ่นกับสวีนะครับ มันก็จะเป็นถนน ที่ ตัดผ่านไปตามแนว เขานะครับไหล่เขาอย่างนี้เนาะแล้วก็มีวิวสวยๆให้เราชื่นชมไปตลอด แต่ก็อย่าดูวิวเพลินนะ เพราะว่าโค้งอันตรายมาก นะครับ โอ้ตรงนี้ถนนสวยมาก เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลย แต่ก็อันตรายนะใช้ความเร็วต่ำ ข้างล่างนี้ก็เป็นเหวทั้งนั้นนะถ้าเราพลาดหรือร่วงลงไปก็ ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลนะน่าจะไปวัดเลย โอ้ มันน่าเล่นโค้งหนักๆเหลือเกิน ว้าวตรงนี้วิวสวยมากเลย
ความสวยงามของท้องถนนที่มาพร้อมกับความอันตราย มันก็เป็นอะไรที่คนใจชายอย่างเรา นั้นหลงใหลกัน
โหโค้งนี้ ว้าว เป็นเหวลึกเลยนะครับ ค่อยๆไป มันก็อาจจะมีหลุมมีรอยปะอะไรไปตามสภาพนะ ค่อยๆไปเอา ตรงนี้ชันมาก มีโค้ง อยู่ตรงทางลงต้องระมัดระวัง ถนนข้างหน้าเป็นโค้งขึ้นนะ
แม้มันจะดูเป็นเพียงถนนเส้นเล็กๆที่ตัดผ่านชุมชนตามแนวเขาทั่วๆไป แต่มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของผมในวันนี้ ที่ทำให้ผมอดที่จะตื่นเต้นไม่ได้
ว้าว ตรงนี้สุดยอดไปเลย โอ้โห ชันมากๆ อืม จอดถ่ายรูปสักหน่อยเนาะ ขออนุญาตจอดตรงนี้แล้วกัน
การเดินทางคนเดียว บนถนนที่คดเคี้ยว ลาดชัน และอันตราย แม้ระยะทางยังอีกไกล แต่ก็ขับได้แค่ช้าๆ ช้าแต่ชัวร์ ไม่ต้องกลัวเสียเวลา
ไม่เคยขับมอไซค์ ขึ้นเขาชันขนาดนี้เลย ว่าถนนเส้นนี้เป็นเส้นที่คดเคี้ยวแล้วก็สูงชันมากๆนะครับ มีจุดชมวิวด้วย น่าจะไม่มีขึ้นสูงไปมากกว่านี้อีกแล้วมั้ง โว้ สุดหรือยัง สุดหรือยัง เมื่อกี้เป็นจุดชมวิวนะ แต่เราคงไม่ได้แวะ <laughs> เพราะเราเลยมาแล้ว แล้วก็คงจะกลับรถยากมากๆ แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นนั่ง ชิวๆชมวิวกันอยู่ด้วยนะ เราคงไม่เข้าไปรบกวนน้องๆเขานะครับ ทีนี้ลง ลงนี่อันตรายกว่าขึ้นแน่นอน ต้องค่อยๆลงนะ โอ้ชันมากๆ อดที่ผมอดที่จะแตะเบรกไม่ได้เลย โอ้ขนาดรถ บรรทุกคันใหญ่ๆยังขึ้นมาได้นะ แต่ผมพูดจริงๆมันชันมากๆ ไม่รู้ว่าในมุมมองของกล้อง ที่ผมบันทึกไว้มันจะเห็นแบบที่ผมเห็นหรือเปล่านะ เพราะมันชันจริงๆ คือตอนนี้รถผมไหลแรงมาก โอ้ เบาๆเบาๆลูก อ่า มีจุดตรวจนะครับ ดูซิว่าเราจะได้ แวะตรวจอะไรไหมนะครับ ก็น่าจะเป็นจุดตรวจป้อมทหารนะครับ เพราะว่ามันเป็นชายแดนนะนะ ครับ เริ่มเมื่อยคอนะ หักคอตามโค้ง <laughs> แล้วก็ไอ้ตัวกล้อง GoPro สี่ห้างๆของผมเนี่ย GoPro กากาของผมเนี่ยมันก็ มีน้ำหนัก มันก็ดึงหมวกกันน็อกลงทำให้ ผมคอผมต้องรับน้ำหนัก ของ กล้องด้วย เพื่อจะได้บันทึกภาพสวยๆ ไปให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ดูกันเนาะ อ่าเจอด่านตรวจอีกแล้วนะครับ น่าจะเป็นตรวจโควิดด้วยนะ ชอบไหมครับ ชู มาจากกาญบุรีครับ จะไปทุ่งตะโก ไม่เคยมาเส้นนี้เลยลองมาดู ครับผม ครับผม มีครับมี ได้ครับ ครับสักครู่ ครับ ฉีดแล้วครับสองเข็ม ครบแล้ว อ๋อครับผมขอบคุณครับ <laughs> ครับผม เดี๋ยวไปเจออีกทีก็จปร ตรงนั้น เข้มหนักมากเลยตรงนั้น ครับ ใช่ใช่แล้วก็มีคนบอกว่าทางเส้นนี้มันเป็นเส้นลัดแล้วก็ถนนมันก็ สวยอยู่อะไรเงี้ยก็เลยอยากมาลองดู ครับผม แต่ก็โอ้ชันมากๆเลยเมื่อกี้ก่อนเข้าลงมาควรตรงนี้ใช่ครับโอเคครับขอบคุณครับ <laughs> โอเค ก็เป็นด่านตรวจโควิดนะครับผม ก็ผมได้ฉีดวัคซีนไปแล้วสองเข็ม กำลังจะเดินไปแสดงเอกสารนะ แต่อาจจะด้วยดุลพินิจของเจ้าหน้าที่แหละเขาเห็นว่าเราน่าจะไม่ได้โกหกนะเขาก็โอเคให้ไปเลยให้ผ่านเลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร เราก็เดินทางต่อ ยาวๆ โค้งหนักโค้งหนัก ตรงเริ่มราบเรียบแล้วนะ ไม่เป็นคงเป็นเขาอะไรเท่าไหร่แล้วไม่ได้ขึ้นเขาแล้วนะ ก็น่าจะขับบายบายชิวๆบายบายชิวๆแบบคนใต้อะนะ โอเค อ่า โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุด ของ การมา เซอร์เวย์ มาสัมผัสกับถนนเส้นทางลัด อำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง แล้วก็อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับที่เป็นเส้นทางทะลุผ่านกันเนาะซึ่ง บอกเลยว่าให้สิบเต็มสิบเลยนะครับในเรื่องของความโหดของถนนเนาะแล้วก็ความสวยงามนะครับ สุดยอดมากๆก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้นะ ก็ถ้าหากอยากเป็นกำลังใจก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง Singha PK Rider ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มันก็ดูเป็นเพียงการเดินทางธรรมดาธรรมดา แต่สิ่งที่ผมได้กลับมา มันก็ดูเป็นการใช้เวลาที่คุ้มค่ามากพอแล้วสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, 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 ah.